อ่าสวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในกับกับเกมใน Toy War นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเกมกับเพื่อนผมนะครับ ขอแนะนำตัวกับเกมหน่อยครับเอ้ยแนะแนะนำตัวชื่อหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปครับ
ป๊อปป๊อปไหนอะ
<laughs> อย่าเกลียนดิ อย่าเกลียน
เดี๋ยวมาดูคนกากตายนะครับผม
พ่อกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยไม่นะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งอันนี้
ตายกูไม่ตาย
โหดให้โหดโหดครับผม
อีกตัวนึงอยู่ไหนเหี้ยเฮ้ยเหี้ย เหี้ยตายแน่อะ
เดี๋ยวดูคนกากตายนะครับผม
เหี้ยเมาส์เมาส์ไวไป
ให้เวลาสิบวิครับจะตายหรือจะอยู่ครับผม
โอ้
หนึ่ง สอง
ไม่ต้องนับก็ได้เหี้ย
สาม
มันรุดเลยสัส
สี่ ห้า อุตส่าห์นับช้าๆนะเว้ย หก
เฮ้ยโดนแล้วนัดนึง
เจ็ด อีกสามวิสุดท้ายแล้วนะครับผมผลยังไม่ปรากฏนะครับแปด
เฮ้ย เฮ้ย
เก้า
ก้าวหอก ไม่ยอมตายสัส เดี๋ยวโดดเออ
เก้าจุดเอ้ย โอ้โหเก้าวินาทีนะครับผม
ไอ้เหี้ยมันกระโดดได้แหละ
ทำได้นะครับผม
ไอ้สัส
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว
กูร้อนไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้กล้องมาเดี๋ยวไอ้เหี้ยกล้อง
เกมทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรทำนะ
ตายสัส
เดี๋ยวก็รีวิวกับคุณป๊อปนะครับ
อย่าตายนะเว้ย
ตามเขาไปดีกว่าครับผมผมแบบเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้วก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ
ไอ้เหี้ยพี่อย่ามาขวางทาง
ไปดินำดินำเออนั่นแหละนำนำนำไปดิ
ตาม
เฮ้ยนั่นน่ะอยู่อยู่อยู่ตัวนั่นน่ะเฮ้ยแหลกแหลก
กันแหละ
เฮ้ยเชี่ยยิงไม่โดนโห
เหี้ย มาหาพ่อไอ้สัตว์
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับผม
ไอ้กล้อง ไกลมาเหี้ย
มี อ่าครับกลับมาพบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทอยทอยอะไรวะ
What's up
เกมทอยวอลนะครับ
เออทอยวอลครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เมื่อกี้มีเสียงแทรกก็เลยปิดเลยนะครับผม
กูยังไม่ได้เข้าเลยนะครับก็กูเพิ่งมาจาก
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งแสกไอ้สัตว์แป๊บนึงไอ้เหี้ย อัดรายการอยู่คุย
มีมี ตอนนี้มีแขกหนึ่งคนนะครับผมอยู่กับรายการของเรานะครับ
แขกคนประกาศนะครับ
แขกแขกอะไรครับแขกชื่ออะไรครับผม
ก็
กล้องนะครับคุณกล้องนะครับ
ครับแขกผู้มีเกียรตินะครับผม
เล่นกากมากครับ ไม่ค่อยโดนเลยครับ
ไม่ใช่ดิครับแขกผู้มีเกิบดิครับผม
เหรอ
แขกผู้มีรองเท้านะ
ก็กลุ่มผมก็คือ
อ้าวเฮ้ยแหลกอ๋อ
เตอร์นะครับซี
ชนะ โ
แป๊บหนึ่ง
คือ
ห
เข้าไปแอบ
ปีเตอร์นะครับสนใจก็
เกิดมาแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยกระสุนมาเลยอะ
เจอชื่อก็ติดต่อได้นะครับเล่นอยู่ ซี เอช หนึ่ง เซิร์ฟเซิร์ฟประจำนะครับ อยู่ตามโหมดสไนครับ
ส่วนมากจะเล่นซอมบี้นะครับเพราะว่าผมไปต้องชวนมาเล่นซอมบี้ตลอดนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ
ก็คนกากไงนะครับ
คนกล้าเขาส่วนมากเขาเล่นซอมบี้เก่งครับต้องเข้าใจครับ
เดี๋ยวมาช่วยคุณเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยคุณแหละคุณป๊อปครับช่วยคุณป๊อปยิงนะครับผมเอ้ยเหี้ย
เหมือน
ไม่ตายครับ
ระวังไอ้เหี้ยมันดักไว้
เปล่าฮะ ถุยยิงไม่โดนนะหากเอ้ย
กระจอกนะครับเขาเรียกว่ากระจอก
เข้ามาเลยเหี้ยอย่าบ่น
อ้าวเฮ้ยหายตัวได้
อ่าไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไม่ใช่ครับนี่เอ้ยไม่โดน
มาช่วยหน่อยเหี้ยเครื่องปรินเตอร์ระวังเครื่องปรินเตอร์เพื่อน
เอ้ยเหี้ยโอ้โห ตาย แล้วกลับมาอีกครั้งแล้วมาดูมาเราจะมา นับเวลานะครับว่าคุณป๊อปจะตายหรือจะอยู่ครับ นับสิบวิแล้วกันนะ
ว่าตายเลยสัตว์
หนึ่ง
เหี้ย
ไอ้ยะ หนึ่งวิครับผมในภายชนะได้ภายในหนึ่งวินะครับผม
ไม้สัตว์แตกเหี้ย ไง
ถือว่าโหดมากนะฮะ
เฮ้ย
อ่าคุณก้องครับคุณก้องกับคุณป๊อปครับเปิดอะไรครับช่วยปิดหน่อยครับ
ครับผมปิดแล้วครับโอเคครับ
อ่าคุณป๊อปไปตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเหลือแต่ผมเอ้ย
ป๊อปตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือ มิวแล้วครับ <laughs> แล้วคุณมิวก็จะตายในไม่ช้านะครับ
เฮ้ยเชี่ยหนีหนีก่อนหนีก่อนเร็ว
ให้เวลาสองวิครับหนึ่ง
เฮ้ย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 เชี่ย
หนึ่ง
ไอ้เชี่ยวิ่งวิ่งโอ้โห
สองนิดนะครับสองนิด
บินบินบินเหรอบินเหรอ
โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมา
สองหน่อยนะครับสองหน่อย
เล่นเกมพวกกากๆนะเออเดี๋ยวก็กำลังเข้าเกมอยู่
สองน้อยนะครับสองน้อย คุณมิวจะตายหรือจะอยู่ครับ
เฮ้ย อย่ากดดันดิเฮ้ยยิงไม่โดนนะเนี่ย
สองน้อยนะครับสองน้อย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตายโอ้โห
สองแล้วครับสอง นี่คุณมิวยิงได้แล้วครับตายครับโอ้ยสุดยอดครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากครับยิงได้เลยก็ตาย ไอ้เหี้ย
โอ้โหหนีเสือปะจระเข้นะครับ
ศิลปะจระเข้
ป๊อปขำนี่เฮี้ยมากเลยสัตว์
อะไรจระเข้ไอ้ เหี้ยแก้วกาแฟสั่นระวังไอ้เหี้ยกูตายกูตายไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไป ไอ้ห้องข้างบนนะครับผมเดี๋ยวคุณตามไปช่วยผมเอ้ยเห็นแล้วเห็นละเดี๋ยวลอยให้โอ้โหคงไม่ได้ลอยแล้วมั้งเนี่ย
ไอบิวอะไรไอบิว
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ย แย่งสัตว์ เฮ้ยหลังคอมพิวเตอร์
บิวอะไรวะสัตว์
อะไรครับ
เวลห้าเลยควายมึงอะเวล
มึงอะ
เวล
เหี้ยอะไร
เวลศูนย์ครับผม ยังไม่ขึ้นเลยครับผมเพิ่งจะมาเล่นตอนนี้เอง
อ้าวคุณป๊อปตายไปแล้วล่ะครับ
โอ้โหโหดมากนะครับผมสอง
<laughs> เจอเหี้ยที่ที่หกยิงนะครับ
สองหนึ่งนะครับผม
แดงอันดับที่สองครับ อีว่าอีว่าอะไรนั่นแหละครับแม่งมันยิงผมแม่งมันหลอย
ไอ้เหี้ยโอ้ยจะโดดทำพ่อแม่มึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบิวอยู่คนเดียวไอ้บิวบิวไปเก็บไอ้นั่นไอ้เหลืองเหลืองข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
หลังหลังเหลืองเหลืองอ่ะมาแล้วผมมาแล้วหลังไอ้เหี้ยหลังไอ้ควายหลังไอ้เหี้ยเห็นไหมล่ะ
ไหนอะ ไหนครับไหนไหน อ๋อไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ตายครับผมยิงเต็มเต็ม
นั่นแย่งเลย
ตอนนี้สกอร์ก็สี่สามนะครับ
สี่สี่ไอ้เหี้ยสามพ่อไอ้สัส
โหล่าเริงกันเลยนะมึง
แม่งคนอัดรายการแม่งหลอนเหี้ย
อ้าว โหแม่ง
ไหนอีว่าไอ้อีสัตว์
มาครับผม เดี๋ยวไปที่เดิมมันดีกว่า
อีว่า
คุณป๊อปช่วยช่วยหน่อยช่วยตายก่อนได้ไหมครับ
อะ ไม่ได้ครับ
ทำไมอะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยโอ้โหสิ
ว่าต้อง
กระสุนว่าฝ่าดงกระสุนนะครับผม
ไกล
จะไปไหนจะไปไหนจะลอยเพื่อนกูเฮ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยไม่ไม่ โห
เอ้าเนี่ย
โคตรแหลกเลย
เนี่ย
จะลอยเพื่อนกูเหรออย่าเลย
การยิงยิงยิงไปเยอะนะ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยแล้วช่วยกูหน่อยแล้วช่วยกูหน่อยแล้วช่วยกูด้วย
ยิง
ช่วยกูด้วยโอ้โห
ตา ย
แหลกกันหมดทุกคนแล้วแหละครับไม่ต้องแค่คอมคอมเขาแหลกนะครับผม
ไอบิวโหลดเกมไม่กูให้ติดยังวะ
เสร็จแล้วครับผม
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ลงไม่เป็นครับผมก็ทำอะไรไม่รู้บ้างเดี๋ยวก็ทีมวิวเอาแล้วกัน
ยิงมันดีเชี่ย
อ้าวเฮ้ยแม่งตามมาตายทั้งนั้นนะเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยตามมาทำไมมามาทำไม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 
เหี้ยกูตายแล้วไอ้สัตว์
มาทำไม
เหี้ยตายเลยไอ้สัตว์เอ้ย
คุณป๊อปครับผมผู้กล้าเอ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย
เอง ตายบิวตาย
ไม่น่าตามคุณป๊อปไปเลยนะครับผม
ใครใครมึงตามมาเองไอ้บิว อีนี่โดนยิงตกกระเด็นเลย
ผลก็กลับมาเป็นสกอร์
ร่างกายแตกสลายไปไม่เจอ
ก็ตอนนี้สกอร์ผมก็ นำนะครับผม
ออกากมากนะครับของเจ็ดได้อันดับแปดครับ
สกอร์ผมทีมผมสกอร์ตอนนี้ก็นำอยู่นะครับผมถุยไม่ใช่ครับก็ไม่ได้นำนะครับ
ตอนนี้ ป๊อปก็ได้อันดับที่หนึ่งครับ ก็กากมากเลยตอนนี้ครับ
ก็อยู่ที่ สี่กับหกนะครับ
ที่จะยิงยี่สิบตายหนึ่งนะครับแม่ง
ตอนเรา
ไปห้องอะไรวะห้องอะไรห้องอะไร
ห้องยี่สิบเอ็ดครับผมเฮ้ยเฮ้ยมาไหมมาทำไมมาทำไมเฮ้ยโหยสองตัวเลย สามตัวเลยพ่องตาย เฮ้ยแหลก
ตายเฮียมาค้าง
รอครับผมก็กำลังเข้าเกมนะครับคนหล่อกำลังเข้าเกมนะใจเย็นๆนะครับ
เฮ้ยไม่ยิง
พวกกระจาดทั้งหลาย
ตามมาทำไมมาทำไม มึงมาทำไมมึงมาทำไม อยู่ข้างหลังคอมครับอยู่ข้างหลังคอมครับอยู่ข้างหลังคอม
ชีบิวยังลดหัวก็โลกอยู่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูโดนลุมสามตัวเดี๋ยวเหี้ย ตรงกลางไอ้สัตว์
โหดเหรอมึง โหดเหรอมึง เฮ้ยแรง
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วหน้ากระถางต้นไม้นะไอ้เหี้ยหลังตาย
แรง เอ้า โอ้โห
กากไอ้สัตว์
ตายนะครับ
นี่ครับตอนนี้
แพ้ครับผม โอ้โหเจ็ดต่อสี่สกอร์ครับ
เตอร์ พีเตอร์ผมชายเราต้องตับ
สุดท้ายก็แพ้
ไอ้เชี่ยกูเข้ามาก็แพ้เหรอวะไอ้สัตว์
ชายกับแพ้ครับ
แพ้นะครับผม
ง่ายๆครับแพ้ครับ
yes level up แล้วเลเวลหนึ่งแล้วนะครับผม
ซอมบี้
เปลี่ยนด่านครับเปลี่ยนด่านเราจะมาเลือกเอาด่าน
คุณก้องครับคุณก้องเข้ามาทำไมครับผม
จะมาเล่นด่านอะไรดีครับวันนี้
<laughs>
ซอมบี้ครับเอ่อวันนี้ก็ผมมารับเชิญในในหมวดซอมบี้นะครับ ก็จะมาเล่นซอมบี้กันนะครับ ก็โอเคครับ
ซอมบี้ที่หลังนะครับไม่ชอบพวกกากเล่นซอมบี้อะครับ
ไม่ใช่ครับซอมบี้มันมันนะครับ
ตอนนี้ตัดตัดอะไรอยู่ครับ
ไม่มีใครไปฝั่งนี้ไม่มีใครสนเลยครับ
อ๋อมึงกล้ากดยิงกับกูครับ
ครับ
โอเคนะครับ
กล้าคุณก็ลองนะครับแต่อย่ามาว่าผมใจร้ายนะครับ